สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงมื้อดึกกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์ นะคะ รอบด้านรับผิดชอบซอกแซกแต่เรื่องจริง นี่ วันนี้มาพร้อมกับสโลแกนนะคะ ให้สมกับเป็น ไนน์เอ็นเตอร์เทน ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ เพราะข่าวของเราเป็นข่าวจริงข่าวชัวร์ไม่มั่วนะอ่ะมาเช็คกันเลยดีกว่าข่าวแรกวันนี้นะคะ ไปตามกันต่อกับคดี Forex ทรี ดี ค่ะ บ่ายวันนี้ ดีเจแมนถูกนำตัวขึ้นศาลอีกครั้งค่ะ
บ่ายวันนี้ดีเจแมนพัฒนพลสามีนักร้องลูกทุ่งนุ่งสั้นใบเตยสุธีวันถูกนำตัวมายังศาลอาญารัชดาอีกครั้งตามที่ศาลนัดสืบพยานโจทก์ในฐานะพยานคดีที่นายอภิรักษ์โกธิเป็นจำเลยคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ค่ะซึ่งวันนี้ดีเจแมนเดินเข้าห้องพิจารณาคดีด้วยสีหน้าผ่อนคลายกว่าเมื่อวานและมีท่าทีสบายๆให้คำสืบพยานหลักฐานว่าใบเตยเคยโดนชักชวนให้ร่วมลงทุนแชร์ Forex ทรี ดี แต่ไม่ได้ร่วมลงทุนด้วยและทุกวันนี้ที่ตนกับภรรยาถูกดำเนินคดีก็เพราะเพจ Facebook หนึ่งออกมาแชร์ซึ่งเป็นการกุข่าวขึ้นมาเองทั้งสิ้นทำให้ครอบครัวของตนถูกสังคมเข้าใจผิดดีเจแมนยังได้ถามต่อศาลว่าหากภายหน้าศาลตัดสินให้ตนเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วใครจะรับผิดชอบเวลาที่เสียไปใครทำผิดก็ขอให้รับผิดคนที่ไม่เกี่ยวข้องจะได้ออกไปใช้ชีวิตสักทีค่ะซึ่งในห้องสืบพยานเดียวกันยังมีคนบันเทิงอย่างปราบปราบประดลที่เดินทางมาเยี่ยมภรรยากูกีหนึ่งในผู้ต้องขังข้อหาเกี่ยวข้องกับคดี Forex ทรี ดี ด้วยโดยระหว่างการสืบพยานปราบและกูกีก็นั่งคุยกันด้วยสีหน้ายิ้มแย้มไม่เคร่งเครียดแต่อย่างใด
ในคดีที่เกี่ยวข้องกับ Forex ทรี ดี เนี่ยมันมีความซับซ้อนจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ ในแง่มุมหนึ่งนะคะ ดีเจแมนเนี่ยเขาก็ต้องเป็นจำเลยนะคะ ถูกดำเนินคดี แต่ในส่วนหนึ่งเขาแล้วก็ใบเตยเนี่ยก็ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถูกลงถูกหลอกมาลงทุนเช่นกัน ก็เลยต้องมาให้การในฐานะพยานนะคะ เช่นกันค่ะอ่ะ ไปต่อค่ะ ขยับมาที่แวมไพร์ของวงการบันเทิง พี่แซมยุรนันท์นั่นเอง จริงๆแล้วถ้าหากว่านับอายุนะคะ เราต้องเรียกแบบ daddy แซม พ่อแซมแล้ว แต่พอเห็นหน้าต้องเรียกพี่แซมค่ะ
แวมไพร์แห่งวงการบันเทิง
มาให้กัดคอซะดีๆแวมไพร์สำหรับหมายถึงคนที่ อมตะไม่ยอมตายเนี่ยเออเราก็ยังไงเราก็ต้องตายนะแต่ขอก่อนตายก็ขอให้ หล่อๆไปก่อน <laughs>
ออกตัวว่าเขินแต่ไม่เหลิงไปกับคำชมแน่นอนค่ะนักแสดงรุ่นใหญ่แซมยุรนันท์หลังแฟนๆแห่อวยยศให้เป็นแวมไพร์แห่งวงการบันเทิงด้วยหน้าหล่อๆโกงอายุกับลุคคุณพ่อที่เห็นที่ไรก็อบอุ่นหัวใจเหมือนไมโครเวฟในวัยแสยิดเลยอะ
หล่อไม่ตก ฆ่าไม่ตาย
นี่ก็ยังไม่มีใครฆ่าไงบางทีกินยาลดความหล่อบางทีมันมีไหมล่ะเออโดยส่วนตัวนะครับคิดว่ามันเป็นคำทักทายที่หวานหูไม่ได้ไปหลงกับคำที่แบบว่าเราจะหล่อเหนือมนุษย์หรือว่าตามคนที่ที่พูดพี่ว่ามันเป็นคำทักทายของคนที่แบบเจอกันแล้วเป็นคำสวัสดีที่ที่หวานหูเออไม่ได้เอามาหลงตัวเองว่าเราจะวิเศษหรือว่าหล่อเหนือมนุษย์กว่าคนอื่นๆซึ่งจริงๆแล้วก็มันเป็นคำให้กำลังใจมากกว่าไม่ได้แอนตี้ศัลยกรรมแต่ก็ไม่ศัลยกรรมเพราะว่า เอ่อกลัวหน้าเปลี่ยน <laughs> เลเซอร์บ้างอะไรบ้างอย่าโบท็อกบ้างนิดๆคืออย่าให้หน้ามันเปลี่ยนจนกับแบบหน้ามันแปลกไปอย่างเงี้ย
หล่ออมตะมาตลอด สี่สิบสอง ปีที่คร่ำหวอดในวงการบันเทิง จากบทลูกสู่บทพ่อ แซมยุรนันท์บอกชัดทุกวันนี้จะออกไปไหนมาไหน ก็ยังต้องดูแลตัวเองให้ดูดีตลอด ทั้งในจอและนอกจอค่ะ
ลูกจะบอกเสมอว่ากว่าพ่อจะออกจากบ้านได้เดี๋ยวพ่อก็ต้องรอหวีผมพ่อก็แต่งตัวพ่อไม่เคยใส่รองเท้าแตะคือแบบลูกเราออกไปนอกบ้านน่ะคนก็จะโอกาสเจอเจอเราอ่ะไม่ได้ง่ายนะครับเขามีโอกาสได้เจอนะครับเขายิ้มเราก็ยิ้มไปเขาอยากถ่ายรูปบางทีคือถ้าเราออกจากนอกบ้านน่ะเราแทบจะเป็นคนของประชาชนไปแล้วลูกแล้วพ่อชินกับแบบนี้มาตั้งแต่พ่อวัยรุ่นน่ะลูกเคยเห็นพ่อเดินไปแล้วคนด่าลับหลังไหมล่ะ เราก็จะไม่มีเพราะเราก็ต้องเอ่อมารยาทดีแล้วก็เออหันไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยคือถ้าไม่พร้อมก็ก็ไม่ต้องออกจากบ้านเพราะพี่ถือว่าพี่ให้เกียรติคนที่พบเห็นไอ้เป๊ะคือไม่ได้แบบโหเป๊ะต้องเรียบเพียงแต่ว่าคือไม่ใช่อย่าตื่นมาหัวฟูก็เดินไปไหนก็ได้คือแบบก็ส่องกระจกให้มันดูเรียบร้อยหน่อยไหมใส่เสื้อผ้าเออให้มันไม่ใช่แบบยับเน่าออกไปให้คนก็บอกโหนี่เหรอหลงชอบมาตั้งนานนี่เหรอให้ในทีวีไม่ตรงปกเลยเลยคือแบบ ไม่อยากให้คนผิดหวัง
ขณะที่คุณพ่อแซม happy กับงานในวงการจนไม่คิดเกษียณ แต่ลูกชายลูกสาวที่สวยหล่อไม่แพ้พ่อแม่ แถมร้องเพลงก็เพราะเป็นพิธีกรก็ได้ กลับไม่คิดเดินตามรอยเข้าวงการบันเทิงซะงั้นน่ะ
หืมพ่อหล่อขนาดนี้ไอเราก็ว้าวุ่นเลย คุณผู้ชมคะจะบอกว่าความหล่อของพี่แซมเนี่ยเขาหล่ออมตะจริงๆนะคะ แล้วก็หล่อแบบส่งต่อจาก ดี เอ็น เอ จากรุ่นสู่รุ่นมาเป็นร้อยปีแล้วด้วยอะไม่เชื่อไปดูเรารวบรวมมาแล้วจ้า นี่คุณผู้ชม คุณปู่ของพี่แซมเป็นทหารไทยนะแต่งงานกับคุณย่าซึ่งเป็นสาวชาวเยอรมันค่ะ แล้วก็ได้คุณพ่อมานะคุณพ่อของพี่แซมก็เลยเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันนั่นเองค่ะ คุณพ่อของพี่แซมแต่งงานกับคุณแม่ ซึ่งมีดีกรีเป็นถึงรองนางสาวไทย สวยเป๊ะขนาดนี้ แน่นอนค่ะว่า ดี เอ็น เอ ก็ส่งต่อมาถึงพี่แซมยุรนันท์นะคะ หล่อเป๊ะมากๆ ทีนี้พี่แซมแต่งงานจ้ะพี่แซมแต่งงานกับคุณมุกนะคะภรรยาของพี่แซมซึ่งก็ชาติตระกูลดีเป็นคนสวยมากๆ ก็มีลูกสองคนลูกชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะคะก็คือสวยหล่อได้พ่อได้แม่มากๆ เป็นยังไงล่ะคะต้องบอกเลยนะคะว่าตระกูลนี้เขาส่งต่อมาทางทาง ดี เอ็น เอ จริงๆ แล้วก็ต้องขอกราบความแบบเป๊ะปังของ ดี เอ็น เอ ตระกูลนี้จริงๆนะคะหล่อสวยมากๆเลยอ่ะคราวนี้ไปต่ออีกที่บ้านนี้บ้านนี้ก็คือ สวยหล่อและเท่มากๆ พี่เคนธีรเดชแล้วก็พี่หน่อยบุษกรนั่นเองนะคะ บ้านนี้นะ พี่แม่หน่อยเขาเล่าให้ฟังค่ะว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พ่อเคนเนี่ยชวนย้ายบ้านหนีความเจริญ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
บ้านเก่าเนี่ยความเจริญมารถไฟฟ้ามาถึง จอดหน้าหมู่บ้านเลยนะรถไฟฟ้ามาถึง นางย้ายหนีนางย้ายหนี ถูกนางย้ายหนีความเจริญ
เมาส์สามีออกสื่อไปเลยว่าพาหนีความเจริญค่ะ ผู้จัดคนเก่งหน่อยบุษกร ที่เพิ่งขายบ้านหลังเก่าที่ผูกพันมา ยี่สิบ ปีไปได้หมาดๆ แล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านใหม่ย่านชานเมืองได้เกือบเกือบปี ซึ่งคุณสามีเนี่ยจำศีลติดบ้านมาก เพราะรายล้อมไปด้วยป่าและสารพัดสัตว์อย่างที่ชอบ แต่เมียนี่แหละที่ทำได้แค่ทำใจให้ชินน่ะ
มีแต่บ่อที่มีตัวเฮียเดินออกมา จริงว่ามันอยู่เป็นแบบธรรมชาติมาก วันดีคืนดีบ้านมีลิงค่ะ ช่วงแรกยังนึกว่าฉันต้องถือปืนนอนหรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยวันดีคืนดีก็ได้ยินเสียงเขาให้อาหารเสือโคคาโคคาตอนแรกก็เสียงอะไรอ่ะคือเหมือนอยู่นครนายกอ่ะ ยากเหมือนกันนะหมายถึงตัวพี่นะพี่ก็จะต้องแบบเหมือนแบบมันก็เป็นความทรงจำที่ดีอ่ะแล้วอยู่บ้านหลังนี้เราก็รู้สึกแบบมันมีความสุขอะไรเงี้ย ตอนแรกจะไม่ขายแต่สุดท้ายอ่ะก็ตัดสินใจขายเพราะว่ามันมันต้องดูแลเนาะมันก็เหมือนบ้านเลือกคนเนาะเอาจริงๆนะก็มีคนมาดูเรื่อยๆแต่ก็แบบสุดท้ายคนนี้เขาก็ได้ไปเขาเป็นอาร์ติสต์
ส่วนบ้านที่ญี่ปุ่นหน่อยบุษกรบอกยังเก็บไว้ให้ครอบครัวไปพักผ่อน แต่ช่วงที่ไม่ได้บินไปก็ปล่อยให้คนอื่นเช่าไปพลางๆก่อนค่ะ
บ้านสวยเป๊ะมาก แล้วก็รายล้อมไปด้วยธรรมชาติแน่นอนค่ะ ก็ต้องมีแบบสารพัดสัตว์นะเนาะอ่ะบีบมือเป็นกำลังใจให้กับแม่หน่อยด้วย ส่วนคุณแม่คนต่อไปนี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้เหมือนกัน เพราะว่าสู้ชีวิตมากๆลีเดียศรัณย์รัชต์ค่ะ ก่อนหน้านี้เพิ่งผ่านช่วงอยากจะแยกร่างอวตารค่ะ เพราะว่าลูกสองคนป่วยพร้อมกัน แล้วก็มาพร้อมกับงานใหญ่ของคุณแม่ด้วยอ่ะ
หัวอกแม่ลีเดียศรัณย์รัชต์เป็นห่วงสุดหัวใจ เมื่อลูกสาววัยสี่ขวบน้องเดมี่ ต้องนอนโรงพยาบาลเพราะไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีเล่นงาน พร้อมเชื้อไวรัส อาร์ เอส วี ถัดมาไม่กี่วันลูกชายคนเล็กวัยเพียง สิบเอ็ด เดือนน้องดีออน ก็ตามพี่สาวเข้าโรงพยาบาลไปติดๆล่าสุดคุณแม่ลีเดียเปิดใจว่าทันทีที่เห็นเดมี่กลับจากโรงเรียนพร้อมอาการป่วย ก็จับแยกจากทุกคนในบ้านทันที แต่ก็สายไปเพราะน้องดีออนติดเชื้อไปเรียบร้อยค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นอาการป่วยหนักที่สุดของลูกทั้งสองคนตั้งแต่เกิดมาเลยทีเดียว แถมยังเป็นช่วงเดียวกับที่คุณแม่ลีเดียต้องซ้อมคอนเสิร์ตแกรมมี่ อาร์ เอส ด้วย หน้าที่ดูแลหลักๆจึงตกอยู่ที่คุณพ่อแมทธิวค่ะ
ในช่วงที่เดียขึ้นที่ Impact พี่แมทก็จะคอยแบบวิ่งดูลูก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะดูคนโต เพราะว่าคนโตก็ยังต้องไปเรียนอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็คอยแบบช่วยๆกัน ก็ดีมีคุณยายอีกคนนึง <laughs> แม่เดียช่วยอีกคนนึงค่ะ เป็นโรคแบบยอดฮิตในเด็กๆสำหรับ อาร์ เอส วี แล้วก็ไข้หวัดใหญ่ก็เหมือนกำลังแพร่ระบาดอยู่ทั้งสายพันธุ์ A และสายพันธุ์ B ก็ต้องระวังแต่ว่าบางทีเวลาเด็กๆเขาไปโรงเรียนมันก็ มันก็ไม่ได้ระวังอะเนาะเด็กเล็กก็เอามือเข้าปากบ้างแบบน้ำลงน้ำลาย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็บางทีก็ห้ามไม่ได้ค่ะช่วงแรกก็งอแงช่วงแรกก็จะมีแบบอ้อนแม่อะไรอย่างเงี้ยแบบจะจะร้องไห้ตลอดมามีอยากกลับบ้าน <laughs> ประมาณนี้ใช่แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นและอาการความแสบก็เริ่มกลับมา <laughs> สำหรับเดมี่ก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นก็คุณหมอบอกว่าน่าจะออกจากโรงพยาบาลได้แล้วแต่ว่าสำหรับคนเล็กก็ยังต้องอยู่ต่ออีกไปสักพักหนึ่งคือดีใจมากที่รอดมาสำหรับงาน Impact เพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่ใช้เสียงอะเนาะเพราะฉะนั้นคือถ้าร่วงปุ๊บเนี่ยคือพังหลังจากนี้ไปก็ถ้าจะติดก็ติดได้แล้ว <laughs> ไปหมดภารกิจแล้วพีชีพได้
ส่วนวีรกรรมของน้องเดมมี่หรือแป๋วแหววที่สร้างตำนานยุ้มเหล่านางเอกคนสวย หรือมีมีมขำๆออกมาให้แฟนๆได้เอ็นดูอยู่ตลอด คุณแม่ลีเดียบอกว่าเดมมี่ตลกเพราะได้ความกวนมาจากพ่อแมท แต่ตอนนี้ต้องรอให้แป๋วแหววหายดีซะก่อนมาสร้างตำนานต่อไปค่ะ
ถึงจะชอบหยุ่มคนสวยขนาดไหนแต่เราก็เอ็นดูแป๋วแหววนะคะยังไงก็ขอให้หายไวๆนะคะคนดีอ่ะคราวนี้ไปต่อที่พระเอกกอไก่ที่ถูกอาร์ตพศุตม์ซัดแรงสรุปแล้วนะว่าไม่ใช่เกรทวรินทร์นะเคลียร์จงเคลียร์ใจไปเรียบร้อยเพราะว่าตัวจริงออกมาสารภาพค่ะ
คือตอนแรกที่ฟังอ่ะผมก็มีความรู้สึกว่า มันหมายถึงเราหรือเปล่า ถ้ามีปัญหาอะไรอาร์ตสามารถโทรหาได้เลยคือเราเพื่อนกันน่ะแล้วก็ไม่ต้องรอมาถึงวันนี้เอาตั้งแต่วันนั้นเลย
พร้อมเคลียร์ใจทุกเมื่อหากอีกฝ่ายพร้อมคุยค่ะ หมอก้องสรวิชญ์ที่สารภาพว่าตนนี้แหละที่น่าจะเป็นเพื่อนดาราพระเอกกอไก่ ที่หนุ่มอาร์ตพศุตม์ฉะแรงว่าแทงข้างหลัง ปาดงานจนกลายเป็นปมในใจนานถึง สิบเจ็ด ปี ซึ่งหมอก้องยอมรับเคยพูดจริง เรื่องที่อาร์ตยังไม่หมดสัญญาช่องแต่กลับไปรับงานละครที่อื่น แต่ยืนยันไม่เคยคิดทำร้ายอาร์ตหรือปาดหน้าแย่งงานใครค่ะ
ตอนนั้นนะผมก็ยอมรับว่าผมมาพูดเรื่องของเขา ตอนที่ตอนที่เขามีประเด็นที่ว่าออกจากช่องสามแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนคุยคนเดียวคือมีคนมาเล่าพอมีคนมาเล่าแล้วตอนวันนั้นก็คือมีนักแสดงอยู่เต็มไปหมดเลยเหมือนว่าอาร์ตจะไม่พอใจว่าเราเนี่ยเอาเรื่องไปพูดเรื่องของเขาไม่ใช่เอาเรื่องเขามาพูดนะพูดเรื่องของเขาคือเรื่องเรื่องสัญญานี่แหละแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเจาะมาที่ผมด้วยนะตอนนั้นน่ะผมก็จะหมดสัญญา เพราะว่าผมก็จะหมดสัญญาผมก็เลยมีการถามว่าอ้าวแล้วมันยังไงอ่ะแล้วมันไปเล่นได้หรอต้องรอหมดสัญญาก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะมีคนมาบอกเหมือนกันว่ามันมีน้องอีกคนนึงเนี่ยมันไปพูดแต่ว่าไปพูดแบบว่ามันไปพูดแบบนี้แบบนี้ผมก็อ้าวเฮ้ยไม่พูดแบบนั้นนี่คือเรื่องมันผ่านไปสิบกว่าปีแล้วก็ปล่อยมันไปเถอะอาร์ตกับ ผมเฮ้ยจริงๆเราทั้งสองคนน่ะอาจจะเป็นเหยื่อด้วยกันทั้งคู่ก็ได้นะอาร์ต คือถ้าอาร์ตรู้ว่า คนเนี้ยเออแล้วหรือว่าผมอ่ะโดนอะไรมาบ้างจากคนเนี้ย อาร์ตอาจจะเห็นใจเราบ้างก็ได้นะอาร์ต
แม้จะอ้างว่าบุคคลที่สามเป็นตัวปั่นให้เรื่องแย่ แต่หมอก้องก็ไม่ขอระบุว่าบุคคลนี้คือใคร เพราะเขาเสียชีวิตไปแล้วจึงไม่อยากพูดถึงอีกค่ะ
อืมก็เคลียร์ชัดกันไปเนาะคราวนี้ค่ะไปต่อกันที่นักร้องเสียงดีดีกรีเป็นถึงพิธีกรเซเลบแห่งรายการตกมันบันเทิงพี่เบนชลาทิศนั่นเองนะคะที่มาพร้อมกับเรื่องยุ่งๆของสามคนผัวเมียที่บอกเลยนะคะว่าไม่ flow อ่ะไม่เหมือนกับการได้ร่วมงานกับนักร้องรุ่นใหม่ที่บอกเลยว่าราบรื่นเวอร์ค่ะ
เดินหน้าปล่อยเพลงจากอัลบั้มใหม่ All for Love ให้แฟนๆ ได้ฟังกันแบบจุกๆ ค่ะสำหรับดีว่าเมืองไทยเบนชลาทิศ ล่าสุดกับซิงเกิลที่ เก้า ใช่ไม่ใช่ Yes or No ซึ่งอัลบั้มนี้นะคะเบนมีโอกาสได้ร่วมงานกับศิลปินรุ่นใหม่หลายคน ทั้งสุนารีแรปเปอร์สาวลูกครึ่งไทยตรีนิแดด หรือสาวว่านวันวาน งานนี้เจ้าตัวยอมรับว่าแม้จะมีช่องว่างระหว่างวัยแต่ก็ไม่ได้ทำให้มีปัญหาในการทำงานเลยสักนิดค่ะ
การทำงานกับน้องๆยุคใหม่ตอนนี้รู้สึกว่ามัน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 ง่ายมากเลยเพราะเดี๋ยวนี้เด็กรู้สึกว่า น้องๆศิลปินบ้านเราอะแต่ละคนเก่งมากๆเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่แค่น้องที่ทำงานอัลบั้มชุดนี้น้องๆหลายคนที่เราไปไปร้องเพลงตามคอนเสิร์ตต่างๆที่เจอกันนะรู้สึกว่าเด็กเดี๋ยวนี้เก่งมากๆนะครับซึ่งซึ่งไม่มีปัญหาในในเรื่องการทำงานเลยแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าดีใจด้วยที่ที่ได้ที่ได้ที่ได้ร่วมงานกับคนเก่งๆศิลปินแต่ละคนมีมีแนวทางของตัวเองมีวิธีการคิดมีวิธีการเติบโตมีสิ่งต่างๆที่เขาจะต้องเรียนรู้อะก็พี่ก็แค่อยากจะเป็นกำลังใจแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกก็คือเอ่อก็ขอให้เราเป็นตัวของตัวเองแล้วก็พัฒนา พัฒนางานของเราให้ดี
ส่วนเรื่องสัมพันธ์รักแบบสามเราของเบนกับอีกสองแฟนหนุ่ม แม้จะตัวติดกันแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ก็ไม่ทำให้รู้สึกเบื่อหน้าหรือว่ากระทบกระทั่งกันเลย เว้นเรื่องนี้เรื่องเดียวจริงๆ
ตลอดเวลาเพราะว่าก่อนนอนมันจะเป็นเรื่องปัญหาแบบโลกแตกพอปิดไฟปุ๊บเขาจะมีคำถามลอยมาจากอีกฝั่งหนึ่งของเตียงว่าพรุ่งนี้พี่จะทานอะไรดีครับอะ แล้วเราจะตอบไม่ได้อะเราก็จะไล่ในหัวว่าเอ่อเรากินวันนี้เรา กินไก่ไปแล้ววันถัดมาเรากินหมูไปแล้วเรากินเป็ดแล้วเรากินเนื้อแล้วจะมาวนอยู่แค่นี้แล้วจะไปซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมันเป็นเรื่องปัญหา ที่ ที่ของเขาอะเราเป็นฝั่งกินเราเป็นฝั่งทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นฝั่งต้องดูแลเราคืออย่าไปโกรธแฟนถ้าเราไม่รู้จะกินอะไรเพราะว่าถ้าตัวเองยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้เลย จริงๆส่วนใหญ่ที่จะทะเลาะกันเพราะว่ากินอะไรก็ได้แต่พอเวลาเขาเสนอมาแล้วเราก็ไม่ชอบอยู่ดีผมจะบอกแฟนทุกครั้งว่าเวลาผมตอบไม่ถูกว่าบอกว่าแบบเซอร์ไพรส์ผมสิครับ นึกออกไหมเออนึกออกไหมคืออย่าให้รู้ก่อนเพราะถ้ารู้ก่อนเราจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ในใจเราอะ
แหมลิ้นกับฟันมันก็ต้องทะเลาะกันเป็นธรรมดา แต่เบนบอกว่ายังไงยังไงก็ไม่สามารถขาดใครไปได้ เพราะเดี๋ยวจะลำบากว้าวุ่นเลยทีเนี้ย
อันนี้เรียกชีวิตคู่ไม่ได้นะคะต้องเรียกชีวิตขี้เพราะมีสามคนค่ะอ่ะพักกันเดี๋ยวเดียวช่วงหน้ามาดูเรื่องวุ่นๆของวงการบันเทิงโลกกัน
Happy birthday to you baby โอ้ยหวานเจี๊ยบ ถ้า ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นมนุษย์นี่คือเป็นวัยรุ่นที่กำลังกำยำกระทิงเปรียว เป็นวัยรุ่นที่โตเต็มวัยแข็งแรงขอให้อยู่คู่กับดาราไทย รวมไปถึงคนที่ชื่นชอบข่าวดาราไทย ไปนานๆ ยาวๆ สามสิบสี่สิบ ปีนะครับ ดูโอ๊ตปราโมทย์แล้วยังมีความสุข ก็เหมือน Nine Entertain ครับ ดูอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบเอ็ด ปีก็ยังดูแล้วมีความสุขเหมือนเดิม Happy happy birthday to to you make some noise.
หมดเวลาแล้วนะคะ พรุ่งนี้ค่ะอย่าลืมมาอัปเดตข่าวบันเทิงนะคะ ที่เรียกได้ว่ารอบด้าน รับผิดชอบแล้วก็ซอกแซกแต่เรื่องจริง เพราะข่าวของเรานั้นข่าวจริงข่าวชัวร์ไม่มั่วนะกับ Nine Entertain สิบเอ็ดโมงครึ่งช่อง เก้า กด สามสิบ มาเจอกันนะคะ คืนนี้ฝนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ